สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ วันนี้มาพบกับ Eat and Travel เพจซึ่งสายสุขภาพและการท่องเที่ยว วันนี้มาชวนกินน้ำผักปั่นกันจ้า วันนี้หนูได้อะไรคะ ได้น้ำผักผลไม้ปั่นค่ะ เห็นสีเขียวนี้ สีเขียวมาจากผักเคลแล้วก็ผักไชยานะคะ ทุกคนค่ะ ตัดกลิ่นด้วย กล้วยน้ำว้าหนึ่งลูกแล้วก็สับปะรดประมาณ เศษหนึ่งส่วนหกก็ได้ค่ะ ไปเสี้ยวหนึ่งอะค่ะ ไปนิดเดียวนะคะ เพื่อที่จะเอาคุณประโยชน์ของผักเคลแล้วก็ผักไชยานะคะ ให้มันเยอะค่ะ แต่เวลาเราปั่นทั้งสองผักเนี้ยก็คือมันเหม็นเขียวแล้วก็ มันมันมันกินได้ยากนะคะ ทุกคนค่ะ ก็เลยเอา กล้วยน้ำว้าหนึ่งผลแล้วก็ สับปะรดนะคะ ทั้งเกณฑ์มันนะคะ มาตัดความเหม็นเขียวของผักนิดนึงนะคะ ซึ่งคุณประโยชน์ของผักทั้งผักไชยาแล้วก็ผักเคลเนี่ยค่ะโอ้โห ประโยชน์เยอะมากนะคะ ให้ทุกคนไปดูได้ในวิดีโอของหนูนะคะ มีไว้เยอะเลย ผักปั่นมีหลายสูตรหลาย วิธีทำมากเลยนะคะ ทุกคนค่ะ ซึ่งวันนี้ขอเป็นสีเขียวได้คุณประโยชน์จากราชินีแห่งผักใบเขียวค่ะ